ก็ say hi ทุกคนครั้งนี้เนี่ยเรากลับมากันแล้วนะกับ map obby นะครับนะ โอ้โห แต่ว่าเหมือนว่าจะไม่ใช่ obby ธรรมดานะโอ้โหนั้นไปกันแล้วแก๊งนั้น เหมือนว่าจะเป็น obby ที่เราจะต้องนั่งอีรถเข็นนี่ใช่ไหมเหมือนรถเข็นห้างเลยนะโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมัน <laughs> เฮ้ยมันขึ้นกันได้ด้วยเหรอ เฮ้ยอย่างเฟี้ยวโอ้โหแล้ว Bacon Boy กับ Bacon Girl แม่งไปด้วยกันเฉยเลยฮะ มาเดี๋ยวเราลองดูเลยว่าอ๋อมันมีหนึ่งคนสองคนสามคนโอเคมาผมว่าเรามาคนเดียวเราก็โซโล่ไปเลยดีกว่านะครับนะ นี่ไหนดูดิเป็นยังไงโอ้โห เดี๋ยวค่อยๆไปค่อยๆไปเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหแม่งคุมยากจัดเลยฮะ เดี๋ยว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 ค่อยๆไปค่อยๆไปแตะแตะนิดนิดแตะนิดนิดโอเค โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวหน่อยอือหือพอพอเลี้ยวน้อยแม่งไม่เลี้ยวพอเลี้ยวเยอะแม่งแหกโค้งโอ้โหโอ้โห เอาละค่อยๆไปฮะโอ้
Oh shit.
โอ้โห
ท่อนแรกอนาคตกูก็มืดแล้ว
รีบไปด้วยกันไหม Bacon Girl
Hey!
มา เดี๋ยวนะสองคนนี่ไปไปไงวะ อ๋อผมเลี้ยวไม่ได้ครับต้องให้เพื่อนเลี้ยว โอเคเนี่ยเนี่ยผมไม่สามารถเลี้ยวได้นะ โอ้ต้องต้องให้คนนั่งหน้าเลี้ยวเหรอ หรือยังไง <laughs> เพื่อนมึงเลี้ยวหน่อยเพื่อน เลี้ยวหน่อยเออเออโอเคโอเคเขาเขาเลี้ยวแล้วฮะเขาเลี้ยวแล้วไปไป เอ้ยนี่โอ้โหแม่งโยกเลยแม่งโยกหัวพิ้วเลยโอเคดีมากลูกระนาดลูกระนาดเยอะหน่อยเฮ้ยอันนี้ระวังอือมันจะ slow เรามันจะ slow เราเพื่อน ไปไปไปค่อยๆไปแตะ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 ไป ไปไปทีละนิดทีละนิดโอเค <laughs> เย้ยกูชอบว่ะเกมนี้ <laughs> ไปเลยไปเลยพุ่งไปเลยโอ้โห โอ้ดีอยู่ดีอยู่ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุกลุกลุกขึ้นมาก่อน โอ้ยเบคอน let's go <laughs> let's go ไปเลยไปเลยเออสวยงามสวยงามอืม checkpoint ว่ะ checkpoint ว่ะเฮ้ยพวกเราทำได้ว่ะเบคอน <laughs> Bacon Girl พวกเราทำได้ เอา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 เดี๋ยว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 แม่งเพิ่งเริ่มมามึงก็เป๋ซะโอ้โหย โอเคไปกันต่อหูหูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะนะสไปเดอร์แมน <laughs> แม่งมีสไปเดอร์แมนด้วยโอ้โหใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน เออโยกก่อนเออโยกไป โยกไป อ่าอย่างนี้อย่างนี้สวยงามสวยงามสวยงามเบรกหน่อยเบรกหน่อย เออเฮ้ยใจเย็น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 
Meanwhile.
ค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไป เดี๋ยวไปเออสวยงาม ตรงละตอนนี้กูตรงละผมกดได้แค่ W กับ S เว้ยตอนเนี้ย <laughs> ได้แค่คันเร่งกับเบรกฮะเฮ้ยผมว่าถ้าเล่นกับเพื่อนนะแม่งมันนะเว้ยเกมเนี้ยแต่กูเล่นกับแบบ คนสุ่มอ่ะ <laughs> ผู้เล่นแบบสุ่มอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกุญแจอะไรอ่ะกุญแจอะไรอ่ะ เฮ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอ โอ้โหจอกู ไปเลย ไปเลย มันจะ slow มันจะเร่งอะไร อย่าไปสนใจฮะ ขอแค่ไปต่อโอ้ยเพื่อนเลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อย <laughs> แม่งเอ้ยนึกว่าจะออกทะเลนะฮะเมื่อกี้โอเคมา เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เออโอเคใช้ได้อยู่ ตรงต่อไปเราเราจะไม่ไปแบบไวเกินไปนะครับนะ นี่โอ้โหเย็ดเค <laughs> ท่าอย่างเฟี้ยวอ่ะ เดือดจัดเดือดจัดโอ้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  โอ้ย อุปสรรคอะไรครับหน้า เดี๋ยวดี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  กลัวมันมันตกแมปไม่ใช่อะไรเฮ้ยเบรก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 โอ้โห เบรกเลยเบรก
Hello, it's me.
ครั้งนี้กูเป็นคนโยกเองเพื่อนนี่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 เอ๊บเอ๊บเอ๊บนี่นี่นี่ใจเย็นใจเย็นใจใจเย็นไปเลยตรงตรงไปได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ดิ เฮ้ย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 โอ้แม่งแม่งคนคนเลี้ยวแม่งแอบกดดันอยู่นะ <laughs> โอ้โหคันหลัง <laughs> แม่งขนกันมาทั้งหมู่บ้านฮะคันเมื่อกี้ โอเคไปต่อไว้พวกเรา ทำได้ดีทำได้ดี อ่าเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้กลาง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  อ่าอย่างนั้นแหละสวยงามสวยงาม ที่มันมันมันจะเร็วเกินปะวะ โอเคได้อยู่เพื่อนแม่งมีเบรกมันมันมันก็ยังเล่นเป็นอยู่นะ มันไม่ใช่พุ่งอยู่เดียว <laughs> มาแล้วตีโค้งมาสวยงาม เออ มาต่อต่อโค้งไป โค้งเอ้ยโค้งไป ไหวอยู่ ไหวอยู่ ฮึบ อือหือโค้งอย่างต่อเนื่อง เย้ย นี่สวยงามกะไว้แล้วกะไว้แล้วมันต้องบังโอ้โหเดี๋ยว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 ลอดช่องลอด <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไปเลยขึ้นเนินไป จื้อโอ้โหย
Here we go again.
แล้วกูตก คนเดียว โอ้ย
Later.
อันนี้มันอะไรวะเนี่ยช่องแคบมะละกา โอ้โห บอกเลยว่าสองคนนี้ยังไม่ยอมแพ้นะนะ ยังมากันอยู่โอ้โหล้มลุกคลุกคลานสุดๆค่อยๆไปค่อยๆไปเพื่อนอย่าจี้อย่าจี้อ่าโอเคมันไม่ยากขนาดนั้นหรอก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้เข้ามาโค้งเลยอ่าสวยงามเออ โอ้มันน่าจะใกล้เลยนะ checkpoint ที่สองนะ ต้องมาได้แล้วแหละจังหวะเนี้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค เข้ามา ตีโค้งไป โค้งแบบนี้กูเซียนละ มาโค้งไปยาวๆเฮ้ยข้างหน้า checkpoint โอ้ แหมมึงจะเข้าอยู่แล้วมึงก็ยังจะล้มนะไปเลยเพื่อนเข้าเลย โอเค แม่งเอ้ยกว่าจะรอดเด็ดเด็ดเดี๋ยวเราเราเราลองเป็นคนคนนี้นี่แทนได้ไหมเราเราเราขอเป็นคนดันได้ไหม มา ไปคุมไปคุมไปคุม <laughs> โอ้โหครั้งนี้บอกเลยนะว่าใครที่อยากจะดูจนถึงไอ้ด่านสุดท้ายใช่ไหมไม่ใช่นะกูบอกไว้ก่อน คู่นี้คือมาเอาฮาอย่างเดียวฮะผมบอกเลยใครที่หวังจะได้เห็นถึงด่านสุดท้ายนี่ผมเสียใจด้วยนะ <laughs> โอ้โหเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย อือหือมีรถด้วยเหรอเดี๋ยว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 ไปไงวะ ขอตั้งสติก่อนนะ ตั้งสติก่อนเฮ้ยเพื่อนเดี๋ยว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 มึงมึงจัดรถตรงๆเพื่อนมึงจัดรถตรงๆอ่ะตรงๆตรงๆตรงๆตรงตรงๆนะไปนะไปนะอุ้ย ไปแล้ว Holy shit รีบกลับรีบกลับ ด่วนเลย ไปนั่งดิเออยังตรงต่อได้เราไม่ต้องเลี้ยวอะไรทั้งสิ้นโอเค สวยงามโอ้โหเดี๋ยวมันให้เลี้ยวกลับไปไหนกูเนี่ย แม่งเพิ่งมาทางนั้นแม่งให้กูเลี้ยวกลับอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนมึงจัดดีๆจัดดีๆโอเคสวยงามสวยงามสวยงามไปเลยนะไปเลยนะโอ้โห ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหเอาวะ The Matrix The Matrix เรียกพ่อแล้วโอ้โห รอดได้ยังไงวะนะเราไปกันต่อเลยเราไปกันต่อเลยเฮ้ยจัดจัดตรงๆหน่อยตรงๆหน่อย จัดดีๆฮะรอรอเพื่อนจัดระเบียบก่อนรอเพื่อนจัดระเบียบก่อน เอานะเอานะไปนะไปนะ เอาละเว้ยเอาละเว้ย ไปแล้วอย่างต่อเนื่องอย่างต่อเนื่องเอ้ยใจเย็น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  เอาอีกแล้วเอาแล้วถ้าอย่างนี้เราก็ต้องจัดระเบียบกันนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวรถรถใครแม่งคว่ำวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โห แม่งทำกูเสียหลัก <laughs> ยังได้อยู่ยังได้อยู่ เดี๋ยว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 กูกูกูถอยถอยมาก่อนถอยมาก่อนรอรอเพื่อนจัดทรงก่อนฮะขี่จัดทรงพร้อมไปเลยไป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 อุ้ยโอ้โหเอ้ย ไม่เป็นไรได้อยู่ ได้อยู่เพื่อนเลี้ยวหน่อยเพื่อน ชิบหายแล้ว เอาหน่อยเพื่อนเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไปเลี้ยวไปเลี้ยวไปโดนโดนโดนมันจะชนกูอยู่แล้ว
Meanwhile.
จัดทรงต่อแล้วเดี๋ยวไปไปจอไปจอกันเอ้ยเขียนไปแม่งตัวหนักเนี่ย ไปเลยยอยเอาว่ะ perfect timing เลี้ยวนิดนึงเลี้ยวนิดนึงมันจะชนโอเคสวยงามคุยกันเหมือนอยู่ใน Discord เดียวกัน <laughs> ว้าว โอ้โหเช็ดเค ตูดกูถลอกปอกเปิกโอ้โหนี่แม่งไฮเวย์รัวๆเลยนะเนี่ย เดี๋ยวนะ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  ต้องไปแล้วอุ้ยโอ้โห perfect timing แล้วฮะ เอ้ยระวังระวังโอ้ มึงรีบนั่งโดยด่วนเลยมึงไปตายเลยอยู่ตรงกลางเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเลี้ยวเลี้ยวนิดนึงเลี้ยวนิดนิดนึงโอ้
The next day.
มาอีกด่านแล้วกูกูขอขอเป็นด่านสุดท้ายเลยได้ไหม <laughs> โอ้โหถ้าจะให้เอาเอาเอาจบเลยมันมันไม่น่าจะไหวนะกูว่าต้องมีอ่ะสามชั่วโมงอ่ะตอนนี้ไม่ก็น่าจะเกือบชั่วโมงแล้วเอาจริงๆจัดทรงไปจัดทรงไป อืมข้างหน้ามันมีรูฮะ ตกไปท่าทางจะไม่ดี ไหลไปช้าๆไหลไปช้าๆอะไรอันนี้อะไรอะทางคอขวดอะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนมึงห้ามตกเลยนะมึงห้ามตกแล้วเราจะไปช้าๆเราจะไปช้าๆโอเคไหม ไปไปไปเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโอ้โห มึงหันซะมึงจะยูเทิร์นเลย
กูพูดกูเหนื่อยนะเนี่ย
ต้องให้เวลาเพื่อนเขาสักนิดนึงฮะ <laughs> ผมเข้าใจดีนะการที่เป็นคนคุมไอ้เออแบบทางเลี้ยวเนี่ยมันเป็นยังไงนะ คือเล่นเป็นคนคนเล่นกับเบรกอะมันผมว่าง่ายกว่านะ โอ้อันนี้อันนี้อันนี้กูเบรกเยอะไปโทษที โอ้โหเดี๋ยวข้างหน้าแม่งมีหินแม่งมีหินเพื่อนต้องหลบหน่อยนิดนึงเอ้ยนิดเดียวพอโอ้โห อย่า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 ตะเลิดอย่าตะเลิดอย่าตะเลิด หินเยอะซะด้วยฮะตรงนี้โอ้โหข้างหน้าแม่งมีเนินใหญ่เลยว่ะเพื่อนมึงจัดทรงก่อน เกียร์ตรงยังวะตรงแล้วมั้ง <laughs> ตรงตรงตรงยังเอ้ยมันเป๋เป๋นิดนึงนะเพื่อนนะ เอาวะได้อยู่อะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่โอ้โห เดี๋ยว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 อื้อหือนั่นไงกูว่าแล้วไปกันอย่างต่อเนื่องฮะอื้อหือพิงไปดิ กระแทกแล้วช้ำในอะบอกเลยคันเนี้ย <laughs> ไปฮะโอ้โหเมื่อไหร่มันจะจบวะเนี่ยมันมันนานเหมือนกันนะนี้นะ มันต้องไปแบบกระดึบนะครับนะไปเร็วไม่ได้เลยนั่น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 เดี๋ยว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  เฮ้ยเดี๋ยวนะข้างหน้านั่นอะไรอ่ะเฮ้ย checkpoint แล้วหรือเปล่าครับ โอ้โห เจอแล้ว checkpoint อือหือมึงก็ยังจะมาชนอีกนะ มึงเข้าไปเพื่อน โอเคเอ้ยเดี๋ยวนะมัน checkpoint แต่ว่ามันยังอยู่ด่านเดิมอยู่เหรอ เอ้ายังไงอ่ะอ๋อเพื่อน <laughs> เพื่อนบอกให้เราไปเลี้ยวแล้วครับ โอเคมาได้มาค่อยๆไปอะเรา checkpoint แล้วเราไม่กลัวอะไรแล้วมา จัดทรงดีๆกัน ตรงๆหน่อย โอเคได้แล้วอันเนี้ยไปเลย ทิ้งหย่อนไป หย่อนไปเฮ้ยโอ้โหหน้าแทบแหก ไปกันแบบ slow motion นะบอกเลย แม่งกูก็ไม่กล้าเลี้ยวเพื่อนก็ไม่กล้าเร่งไป ไปแบบ safe safe นี่แหละ
Meanwhile.
เฮ้ยอันนี้แม่งมี slope ว่ะ จัดตรงๆจัดตรงๆโอเคไปได้อีกไปได้อีกเหมือนเดิมเหมือนเดิมเป๊ะๆเอามีคนผ่อนเนี่ย <laughs> โอ้มีคนไม่กล้าเหยียบว่ะเฮ้ยโอเคยังได้อยู่ดังได้อยู่โอ้โหเบรกหน่อยเบรกหน่อยเพื่อน เออเฮ้ยสวยงามโอ้โหทางแม่งโล่งๆเลยว่ะ แม่งโล่งๆเหมือนจะให้ซิ่งอะครับนะ แต่หารู้ไหมนะห้ามเลยนะ <laughs> ห้ามซิ่งเด็ดขาดเลยว่ะอันนี้ โอเคไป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  จืบมาเฮ้ยตรงๆยาวๆเฮ้ยเดี๋ยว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 กูเห็นแล้วกูเห็นว่ามันมีอะไร something อยู่ตรงนั้นว่ะ เพื่อนนายเห็นเหมือนกันใช่ไหมเราว่าเราคงต้องจัดทรงแม่นๆหน่อย เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหกูยังไม่ทันจัดทรงเลยแม่งไปละ เฮ้ยไหวป่าวะโอ้โห โอเคได้อยู่ พิงไปดิสวยๆเออโอ้โหเข้าเมืองแล้วว่ะ อือหือแต่กูบอกเลยว่าถ้าให้กูต่อในเมืองเนี่ยอีกชั่วโมงครึ่งครับ เพราะฉะนั้นใครอยากรู้ฮะเล่นเองครับผมโอ้ยชิบหายเอ้ย